เจ้าหน้าที่ในเขตปกครองลวิฟทางภาคตะวันตกของยูเครนเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียได้โจมตีด้วยขีปนาวุธใส่เมืองลวิฟในวันจันทร์ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย เจ็ด คนครับ มักซิมโคซิสกีผู้ว่าการเขตปกครองลวิฟกล่าวว่าขีปนาวุธสามลูกโจมตีใส่โครงสร้างพื้นฐานทางทหารในเมืองดังกล่าวครับขณะที่อีกหนึ่งลูกทำลายร้านซ่อมยางรถยนต์แห่งหนึ่ง ประธานาธิบดียูเครนวโลดิเมียร์เซเลนสกี้กล่าวว่ากองทัพรัสเซียได้โจมตีใส่หลายเมืองของยูเครนรวมทั้งใช้ปืนใหญ่และปืนครกยิงใส่ย่านชุมชนในเมืองคาร์คิฟอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้คาดว่ารัสเซียกำลังเตรียมระดมโจมตีใส่แคว้นดอนบาสอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ กองกำลังรัสเซียได้ถอนกำลังออกจากบริเวณรอบกรุงเคียฟเมื่อช่วงไม่กี่สัปดาห์มานี้ซึ่งทางชาติตะวันตกเชื่อว่าเป็นการจัดกำลังทัพใหม่เพื่อมุ่งเน้นโจมตีในภาคตะวันออกของยูเครนมากขึ้นและหากรัสเซียสามารถครอบครองแคว้นดอนบาสซึ่งรวมถึงเขตปกครองลูฮันสก์และดอนเนตสก์ตลอดจนเมืองท่ามาริโอโพลทางภาคใต้ได้จะทำให้รัสเซียสามารถสร้างเขตเชื่อมต่อระหว่างยูเครนกับแคว้นไครเมียซึ่งรัสเซียควบรวมมาเป็นของตนตั้งแต่เมื่อปีคศ สองพันสิบสี่ ได้สำเร็จครับ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น ว่าสมรภูมิที่ดอนบาสมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อยูเครนเพราะหากรัสเซียสามารถยึดครองได้ก็จะใช้พื้นที่นั้นเป็นฐานที่มั่นในการโจมตีกรุงเคียฟอีกครั้งและในวันจันทร์สถานีโทรทัศน์ของทางการรัสเซียเผยแพร่วิดีโอที่แสดงให้เห็นชายสองคนซึ่งระบุว่าเป็นชาวอังกฤษที่ถูกทหารรัสเซียจับกุมตัวไว้ในยูเครนกำลังขอร้องไปถึงนายกรัฐมนตรีอังกฤษบอริสจอห์นสันให้มีการแลกเปลี่ยนตัวพวกเขาทั้งสองคนกับวิกตอร์เมดเวชุกนักการเมืองชาวยูเครนที่สนับสนุนรัสเซียซึ่งถูกทางการยูเครนควบคุมตัวไว้ ทั้งนี้เมดเวชุกเป็นผู้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินและถูกจับกุมตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วหลังจากที่หลบหนีออกจากการถูกกักบริเวณภายในบ้านในยูเครนไม่กี่วันก่อนที่กองทัพรัสเซียบุกยูเครนเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ครับ ผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลผู้รายงาน